เพราะถ้าหากมันเกิดความเสียหายสื่อก็ต้องร่วมรับผิดชอบครับ นะครับ สื่อก็ต้องร่วมรับผิดชอบครับกับทางวัด อาจจะต้องมาแก้ข่าวให้เขา นะครับ ปีนี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเองมีอายุเกือบ100 ปี นะครับ ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ นะครับ ท่านเป็นผู้ที่มีจริยวัตร นะศีลยวัตรที่งดงาม ท่านไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรอกครับ นะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปมอบอำนาจให้ใครก็ไม่รู้ที่อ้างว่าเป็นหลาน นะครับ มาแถลงการอะไรแทนวัดหรอกครับ เชื่อผมเถอะฮะ นะครับ วัดระดับจังหวัดวัดระดับประเทศ นะครับ มีองค์กรในการดูแลกำกับดูแลวัดเป็นมาตรฐาน ถ้าหากทางวัดเองมีความจำเป็นอะไรจะต้องแถลงการ ผมเชื่อว่าวัดทำเองได้ นะครับ สมมุตินะครับ อันนี้ผมจะสมมุติให้ท่านฟังก่อน สมมุติทนายสมเกียรติครับ ไปถ่ายรูปกับพระเดชพระคุณหลวงปู่องค์ใดก็ได้ แล้วผมก็อ้างกับสื่อหรืออ้างกับทุกท่านตรงนี้ว่าผมเป็นหลาน นะครับ ผมเป็นหลานครับ พ่อผมบวชอยู่วัดนี้ครับ ผมขอเป็นตัวแทนของวัดดังวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดดังระดับประเทศวัดหนึ่งมาพูดชี้แจงให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังกัน คุณต้องเชื่อไหม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมต้องเชื่อผมไหม การที่ผมแอบอ้างหรือผมกล่าวอ้าง ไปถึงวัดต่างๆที่มีชื่อเสียงว่าผมเป็นตัวแทน ทุกๆท่าน จะเชื่อผมไหม นะครับ ผมบอกตรงนี้เลยครับ อย่าเชื่อผม อย่าเชื่อผม ถ้าผมมีการได้รับมอบอำนาจหรือแต่งตั้ง จากทางวัดจริง ผมจะนำหนังสือมอบอำนาจมาแสดงครับ นะครับ และถ้าหากผมเป็นหลานของเจ้าอาวาส หรือเจ้าคณะภาค หรือพระผู้ใหญ่รูปใดก็ตาม ผมจะต้องมีหลักฐานมาแสดง นะครับลำพังแต่เพียงพูดแต่ลมปากออกไปตรงนี้ท่านอย่าเชื่อผม นะครับ ท่านอย่าเชื่อผม ท่านต้องไปตรวจสอบรอฟังข้อมูลจากพี่น้องสื่อสารมวลชนในการไปหาข้อมูลมา หรือตัวผมเอง นะครับ อาจจะเดินทางไปยื่นหนังสือ นะครับ ขอให้ทางวัดออกแถลงการ ผมจะมีการไปยื่นหนังสือให้ทางกรมศิลปากร ออกแถลงการ นะครับ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธชินราชที่กกอก สังคมจะได้คลายความสงสัย นะครับ พระพุทธชินราชองค์นี้ไม่ได้มีการแอบอ้างว่าเป็นของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุใดๆทั้งสิ้น เจ้าภาพเองได้มีการว่าจ้างโรงหล่อ จะแสนกว่าบาทหรือ300,000หรืออะไรก็ตามตรงนี้คนที่รับพระไม่ทราบ ใครพูดอะไรมายังไงเราก็พูดตาม นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดก็คือเจ้าของพระ นะครับ เจ้าของพระซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินทางไปหา นะครับ ผมจะเดินทางไปหา ผมจะไปถามเขาว่า องค์พระองค์นี้ท่านได้หล่อมาจริงหรือไม่และมามอบจริงหรือไม่ด้วยความสมัครใจใช่หรือไม่ นะครับ องค์พระองค์นี้ เป็นพระพุทธรูปที่มีการหล่อมาจากโรงหล่อถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องใช่ไหมครับใช่ส่วนจะมีการหล่อมากี่บาทไอ้ตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวครับนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวคงจะไม่ไปถาม นะฮะ ย้ำนะฮะ ผมเชื่อนะครับโดยส่วนตัวหมายเหตุบล.เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของทนายสมเกียรตินะครับ ผมเชื่อว่าการออกมาให้ข่าวตามที่ปรากฏเมื่อวานนี้ นะครับตามที่ปรากฏเมื่อวานนี้ไม่น่าจะมีมูลความจริง นะครับไม่น่าจะ ได้รับมอบอำนาจจริงมาจากทางวัด นะครับไม่น่าจะได้รับมอบอำนาจจริงมาจากทางวัดนะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ ผมเชื่อว่าวัดนี้วัดใหญ่ที่พิษณุโลกเนี่ยนะครับ เขามีองค์กรมีหน่วยงานภายในซึ่งเป็นมาตรฐาน ผมเคยไปแล้วครับ การบริหารจัดการต่างๆภายในวัดเป็นไปโดยเรียบร้อย พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ นะครับท่านมี จริยวัตรที่งดงามอยู่แล้ว ท่านไม่มีทางหรอกครับที่จะปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งออกมาพูดถึงวัด นะครับออกมา กล่าวหาออกมาพูดให้เกิดความเสื่อมเสียหรือมีการนำชื่อของวัดไปใช้ ในทางใดทางหนึ่งโดยที่วัดไม่ได้มีการพิจารณา นะครับวันนี้สังคมเกิดความ เสียหายเกิดความแตกแยกอีกแล้ว นะครับมีเรื่องเกิดขึ้นทุกวัน นะครับผมเองก็ต้องออกมาชี้แจง นะครับออกมาให้ข้อมูลท่าน นะครับออกมาให้ข้อมูลท่านทุกท่านเลยครับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตถึงขนาดที่จะต้องมาออกอากาศออกสื่อขนาดนั้นนะครับ มันมีกฎกระทรวงนะครับที่กำหนดไว้เกี่ยวกับการเรื่องที่บุคคลใดไม่ว่าจะเป็นราชการหรือเอกชน มีความประสงค์ที่จะขอจำลององค์พระปฏิมากร นะครับที่เป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญของประเทศ จะต้องขออนุญาตจากกรมศิลป์ นะครับการจำลองหมายถึงการไปสร้าง องค์พระพุทธรูปสำคัญณสถานที่ใดที่หนึ่ง นะครับยกตัวอย่างครับ ที่วัด ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีวัดป่าสันติธรรมหรือไงเนี่ยนะ เคยมีกรณีมีพระรูปหนึ่งไปสร้างองค์พระแก้วมรกตองค์ใหญ่มาก10 กว่าเมตร แต่ไม่ได้มีการขออนุญาตจากกรมศิลป์ ทางกรมศิลป์เองก็ได้มีหนังสือไปตักเตือนและก็ขอให้ทางวัดไปยื่นหนังสือในการขออนุญาตให้ถูกต้องเท่านั้น อันนั้นเป็นพระแก้วมรกตองค์สูงเท่ากับตึก 3-4 ชั้นเลยนะ ครับตรงนั้นก็ไม่ได้มีการลงโทษอะไรครับเป็นเพียงการพิจารณาถึงความเหมาะสมและไม่เหมาะสมเท่านั้น นะครับถ้าหากทางกรมศิลป์พิจารณาแล้ว การสร้างหรือการจำลององค์พระปฏิมากรสำคัญ เจ้าของหรือเจ้าภาพที่สร้างนั้น ได้กระทำการอันไม่เหมาะสม ก็ไปแก้ไขไปขออนุญาตนะครับส่วนการที่มีเจ้าภาพนำพระพุทธชินราช แหมออกเสียงเลยนำพระพุทธชินราช มาประดิษฐานอยู่ที่บ้านกกอกให้พี่น้องประชาชนได้สักการะบูชาตรงนั้น หากกรมศิลป์พิจารณาแล้วไม่เหมาะสมก็ต้องมีหนังสือออกมาเตือนนะครับให้แก้ไขให้ขออนุญาตให้เคลื่อนย้ายก็ว่าไป นะครับผมจำได้ว่ากรมศิลป์เคยมาหนึ่งครั้งแล้วนะที่กกอก เจ้าหน้าที่กรมศิลป์ได้เคยมาตรวจสอบ นะครับองค์พระพุทธชินราชที่กกอกเรียบร้อยแล้วและบอกว่า ไม่ผิด นะฮะถ้าหากผิดวันนั้นเราก็คงจะย้ายแล้วล่ะ นะครับผมอาจจะต้องให้ทางกรมศิลป์ นะครับมาตรวจสอบอีกครั้งอ่ะมาเลย ว่าองค์พระพุทธชินราชที่ปรากฏอยู่ที่กกอกนั้นมีการละเมิดลิขสิทธิ์ของใครหรือไม่ พระพุทธชินราชที่กกอกมีการกระทำใดที่ไม่สมควร ขัดต่อกฎหมาย ขัดต่อกฎกระทรวงหรือไม่ นะครับวันนี้กรมศิลป์ต้องออกมาตอบสังคม กรมศิลป์จะต้องออกมาชี้แจงสังคมถ้าหากไม่ออกมาก็ต้องมีการออกแถลงการหรือมีหนังสือยืนยัน นะครับเพราะผมจะทำหนังสือตอบสอบถามเป็นทางการไป นะครับผมจะทำหนังสือสอบถามเป็นทางการไป นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชน FC ของลุงพล แล้วก็เนี่ยพี่ๆเพื่อนๆที่ดูไลฟ์สดของผมตรงนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมทั้งหมดเลย นะครับหากสิ่งที่ผมพูดไป นะครับท่านฟังดูแล้วมีข้อสงสัยตั้งข้อสังเกต นะครับท่านลองส่งข้อความมาแล้วผมจะลองไปหาคำตอบให้ แต่ถ้าสิ่งที่ผมพูดไป และตั้งข้อสังเกตไปนี้ ท่านฟังดูแล้วมีเหตุผล ท่านก็จงตั้ง จิตของตัวเองหรือตั้งใจของตัวเองอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางครับอย่าเพิ่งเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่าเพิ่งไปประนาม อย่าเพิ่งไปโกรธอย่าเพิ่งไปต่อว่าต่อขานนะครับเจ้าของหรือคนที่บ้านกกอกนะครับเจ้าของเขามอบให้ด้วยความที่เป็นคนมีจิตที่เป็นกุศล เจ้าของที่ไปบูชามาไปจ้างหล่อพระองค์พระพุทธชินราชออกมานั้นเป็นคนที่มีบุญ นะครับเป็นคนที่มีกุศล นะครับเราอย่าไปประนามไปว่าเขา รวมทั้งการที่คนบ้านกกอกเองได้ตั้ง แท่นนะครับมีแท่นประดิษฐาน นะครับให้คนบูชานั้นเขาก็มีจิตอันเป็นกุศล นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกอย่างทำไปในลักษณะเป็นการคิดบวก นะครับวันนี้ใครก็ตามที่มาให้ข่าวรวมทั้งผมเอง นะครับถ้าหากข่าวของท่านนั้นเป็นเท็จ นะครับ ท่าน จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ท่านพูดเหมือนกับทางที่คุณอัจฉริยะ นะครับพูดอยู่เสมอๆครับพูดกับผมพูดกับสื่อสารมวลชนเสมอๆถ้าหากสิ่งใดที่เขาร้องเรียนไปแล้วเป็นเท็จเขา